สวัสดีค่ะ คลิปที่สอนนี้เราก็มาสอนทำบอนสีนะคะ ใส่ในกระถางจิ๋วนะคะ อันนี้นะคะ กระถางจิ๋วนี่บอนสีนะคะ เดี๋ยวเราบอกวิธีทำว่าจะทำยังไงนะคะ อันนี้นะคะ ก่อนที่จะทำคุณต้องทำ นี่ก่อนนะคะ ไร้ก้านก่อนแบบนี้นะคะ ใช้ลวดนะคะ ลวดนะคะ เอาก้านนะคะ ไร้ให้เป็นแบบนี้เลยนะคะ ไร้แบบไหนเดี๋ยวเราก็จะบอกวิธีไร้นะคะ นี่นะคะ ก็เป็นนี้นะคะ ดินนะคะ ผสมสีแล้วนะคะ เอามาผสมสีก่อน นี่เลยค่ะ แล้วเราไล่ ลงไปแบบนี้นะคะ จับนี่นะคะ ลงไปอย่างนี้ เอาขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ไล่ลงมานะคะ นี่ไล่ลงมาแบบนี้นะคะ ไล่ลงมาเลยนะคะ นี่นะคะเราก็จะบอกวิธีนะคะ ว่าทำแบบไหนแบบไหนนะคะ มันต้องใช้เวลานะคะ เราจะทำนี่นะคะ ถ้าเป็นแบบพื้นนะคะ ก็เอามาไล่ตรงนี้เลยค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะแล้วก็ บอกวิธีนะคะ แค่นี้ก่อนนะ เป็นจะไล่เป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็มาเราจะมีดินสองดินนะคะ ดินนี้นะคะ เราก็ใช้แดงก่อนนะ จะทำบอนสีแบบนี้ใช่ไหมคะ ค่ะเดี๋ยวเราบอนสีนะคะ นี่เราจะทำให้เร็วที่สุดนะคะ เราจะสอนเร็วที่สุดเลย เอาดินมาปั้นแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วหมุนไปแบบนี้นะคะ แล้วเราก็มาทำแบบนี้เลยจ้ะ เพราะเราไม่มีที่อะไรนะคะ ที่รีดนะคะ เราก็ใช้แป๊บนี่เลยนะคะ นี่นะคะ ใช้กดลงไปแล้วถุงพลาสติกหนึ่งใบนะคะ ลากมาแบบนี้เลยค่ะ ลากนี้นะคะ ลากแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็จะต้องมีเหล็กคลึงนะคะ เหล็กคลึงนะคะ เหล็กคลึง เอาเหล็กมาคลึงนะคะคลึงตรงนี้ไปเลยนะคะ เพื่อที่จะให้เขานั่นนะคะ เขาดีขึ้นนะคะเหล็กคลึงหาไม่เจอซะแล้วนี่นะคะ ทำเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะเหล็กคลึงนะคะ เห็นไหมคะ ทำเป็นแบบนี้เลยนะคะ คลึงเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ นี่ลักษณะนี้นะคะ เอานี้ไว้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ใช้นิ้วชี้นะคะ เอา ขนาดนี้นะคะ ใช้นิ้วชี้นะคะ เราก็ไม่อยากให้คลิปยาวเนาะเดี๋ยวเราก็จะทำลักษณะสั้นเข้าใจง่ายนะ ก็เอาดินมีเขียวนะคะ เราสอนแบบง่ายๆก่อนนะ สอนนี่นะคะ นี่นะคะ สีเขียวนะคะทำเป็นกลมๆเลย นะคะ เพราะมันจะต้องทำเป็นสองสี ใช้พลาสติกไม่ต้องไปซื้อราคาแพงนะคะ เราก็ใช้ถังของแบบบ้านๆของเราเนี่ยแหละค่ะ ใช้แบบบ้านๆนะคะ รีบไปนะคะ รีบไปนะ รีบไปนะคะ รีบไปแบบนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะมาประจบนะคะ นี่ เราประกบกันแล้วนะคะสองสีนะคะ ให้คุณทำแบบนี้เลยนะคะ ใช้เหล็กขึงนี่นะคะ ใช้นิ้วชี้ นี่นะคะ เพื่อที่จะให้เขาผิวนะคะ ให้ต้นเขาผิวนะคะ ผิวสวย สวยเลยเลยจ้า นี่นะคะ จะแบบไหนก็แล้วแต่นะคะ ใช้มือกดจากนิ้วชี้นะคะ นิ้วชี้เราเนี่ยแหละ แล้วหลังจากนั้นคุณจะเอาตรงไหนขึ้นข้างหน้า คุณก็เอาตรงนี้นะคะ กลาง เป็นแกนก่อนนะคะ เป็นแกนนะคะ ในการที่เรา ทำบอนสีนะคะ นี่นะคะ กดเบาๆนะคะ เดี๋ยวมันจะทะลุลงไปนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำแบบเร็วเลยนะ ตัดให้มันมุ้มเข้าไปนะคะ มันจะเป็นส่วนมุ้มของเขานะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่มุ้มนะคะ แล้วเราก็ไล่ตรงนี้นะคะ ช่วงที่เรามุ้มเนี่ย นี่นะคะ นี่นะคะแบบนี้เลยค่ะ เพราะว่าจะต้องให้เขาแบบผิวๆหน่อยนะ มันจะได้สวย นี่นะคะ นี่เสร็จแล้วนะคะ ถ้าไม่มีแม่พิมพ์ก็ไม่เป็นไร ก็ใช้นี่ ถ้าเรามีเราก็ใช้ไปนะคะ ให้กดเป็นตามรอย นะคะ นี่เสร็จแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่นะคะ แล้วเราก็ใช้วิธีนี้นะคะ ใช้นี่นะคะ เพราะว่าเขาจะมี บอนสีเขาจะมีลายเยอะแบบเป็นขึ้นๆนะคะ เขาก็จะแบบนี้นะคะ เราก็เอานี่กดลงไปอีกหน่อยนึงนะคะ นี่นะคะ นะคะ ถ้ามีเวลาก็ไล่ๆไปนะคะ อันนี้เราก็พยายามที่ทำให้เขาสวยขึ้นนะพอเสร็จจากตรงนี้ใช่ไหมอันนี้เรามุ้มตรงนี้ก่อนนะคะ เราก็แบบนี้แบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ บอนสีของเราก็จะเสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะที่เราไลฟ์นะคะ เราทำก้านค่ะเขาเรียกว่าก้านนะคะ คุณก็เอานี่เลยนะคะ ใส่กาวนะคะ TOA ก่อนนะคะ เพราะว่ากาวนี้เขาจะทำพวกต้นไม้นะคะ นี่นะคะ ให้จับแบบนี้เลยนะคะ จับลงไป เพื่อที่จะไม่ให้ ที่เราใส่กาวไปให้ มุมเขาลงแบบนี้ก่อนนะคะ เพราะเดี๋ยวเขาเพิ่งจะใส่กาว นี่นะคะ เพิ่งจะใส่กาวไปนะ นี่นะคะ นี่นะคะยังไม่แห้งดีนะ ยังไม่แห้งดีนะคะ เราก็สอนแบบนี้นะคะ นี่ก็จะได้แล้วนะคะ ได้แต่นี้เป็นสีแดงพันธุ์อะไรไม่รู้ค่ะดูจาก Google มานะคะแบบดูจาก Google มานะคะ ดูจากอัสดามา <laughs> เพ่ง เราต้องไปดูเขานะคะว่าเขาทำยังไงแบบไหนเป็นแบบไม่เขาไม่ได้ทำหรอกเราดูต้นไม้ เป็นต้นไม้จริงนะคะไม่ใช่ต้นไม้ที่นั่นนะคะเสร็จแล้วนะคะ นี่ก็จะได้แล้วนะคะให้เขาแห้งก่อนนะคะ แห้งไปนะคะเราก็ต้องเอาเขาลงแบบนี้นะคะเพื่อที่จะให้เขาแน่น นี่นะคะ แล้วเราก็ดัดนะคะเดี๋ยวเขาจะหาย ดัดเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็เสียบลงไปจัดเข้าช่อไปเลยจ้ะเข้าช่อนะคะ เข้าช่อไปเลย นี่เอาเหล็กแหลมหน่อย จะทะลุเข้าได้ไหมให้เขาแห้งก่อนนะคะเพราะเขายังไม่แห้ง เพราะบอนสีเรายังไม่แห้งไม่ต้องรดน้ำ บอนสีไม่ต้องรดน้ำนะจ๊ะ ล้มเลยจ้า ทำสดๆร้อนๆเลยนะคะใช้เวลาไม่มากหรอกค่ะถ้ามีเวลานะ มีเวลานะคะทำได้สบายๆนี่แล้วก็ดัดเข้าไปนะคะ ดัดบอนสีนะคะเอาได้แล้วนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะบอนสีเรานะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะเป็นคลิป มาแนะนำการสอนนะคะอุปกรณ์ของเราก็มีนี่ค่ะ ดินนะคะ มาผสมสีกันนะคะเป็นดินสีขาวนะคะคลิปแรกนะคะคลิปที่หนึ่งนี่คือคลิปที่สองคลิปที่หนึ่งก็บอกแล้วว่าดินลักษณะแบบไหนนะคะก็นี่ก็บอนสีเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ค่ะ ใช้กระถางจิ๋วๆทำนะคะ นี่เป็นบอนเล็กนะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขนะคะเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะสาธุค่ะจะเป็นต้นไม้อะไรก็แล้วแต่นะคะก็คอยติดตามนะคะไม่โป๊ยเซียนหรือลิลลี่อะไรนี่นะคะหรือตุ๊กตาหมานะคะก็ใช้ดินทำนะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะสาธุค่ะ